สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel บ่นไปเรื่อยๆเรื่องของตู วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เงินในโครงการเราชนะเข้าเป็นงวดที่สามนะครับ เข้าอีก หนึ่งพัน บาท ใครได้แล้วก็แฮปปี้ ส่วนใครที่ไม่ได้สมัครอะไรเลยนะครับ จริงๆมันก็มี หรือบางคนอาจจะสมัครไปแล้ว แต่บางคน แต่ก็พอเขาตรวจสอบ แต่ผลที่ออกมาก็คือ คุณมีรายได้ เอาไม่ใช่สิ ขออภัย คุณมีเงินในบัญชีรวมกันทุกบัญชีเกิน ห้าแสน บาท และมีรายได้ในปี หกสอง เกิน สามแสน บาท นะครับ ส่วนกรณีของ แอมมี่ เดอะบอททอมบลู นะครับ มือเผาพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่บริเวณหน้าเรือนจำคลองเปรมนั้นก็ ล่าสุด แม่ของแอมมี่ก็เดินทางไปที่ศาลอีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เมื่อช่วงกลางดึกของวันอังคารนะครับ คือกลางดึกวันอังคารเนี่ย ตำรวจไปควบคุมตัวแอมมี่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พอวันอังคาร อพอวันพุธ ตำรวจนำเข้านำแอมมี่มาที่กรุงเทพ ปรากฏว่า อาการอะไรสักอย่างไม่รู้กำเริบ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นอาการของการที่ตกนั่งร้านวันที่เกิดเหตุ วันที่ก่อเหตุนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูในคลิปเนี่ย มันจะมีช็อตอยู่ช็อตหนึ่ง ซึ่งแอมมี่เนี่ยตกนั่งร้านพอดีนะครับ ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นเกิดจากกระดูกหลัง หรือว่ากระดูกเท้าที่ได้รับจากการตกนั่งร้านนะครับ เมื่อวานนี้พ่อกับแม่แล้วก็คนสนิทของแอมมี่เดอะบอททอมบลูก็เดินทางไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้เดินทางไปที่ศาลตัวของพ่อ เอ้ย ตัวของแม่ของแอมมี่ก็เดินทางไปที่ศาลเพื่อที่จะไปยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวลูกชายนะครับ แต่ปรากฏว่า ศาลไม่อนุญาตซึ่งก็คาดว่าก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ทำนองเดียวกับกลุ่ม ของกปปส.ก็คือ มายื่น เรื่องขอประกันตัวตอน ช่วงเวลาคาบเกี่ยวนะครับ ก็เลยทำให้ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวก็เลยต้องมาอ่าก็คือ คือเรื่องเนี่ยยังไม่ได้ส่งไปถึงศาลนะครับแต่ว่าคือเวลามันคาบเกี่ยวกับ คือช่วงคือใกล้ช่วงเวลาที่จะหมดหมดเวลาราชการหมดเวลาทำงานของศาลแล้วนะครับ ก็เลย ก็เลยเดินก็เลยเดินทางกลับไปแบบ เงียบๆนะครับ วันนี้ก็เห็นว่าเหมือนกับว่า จะไปยื่นอีกรอบนะครับเช่นเดียวกับ แม่ของเพนกวินนะครับพริชชิวรักษ์ก็จะไปยื่นขอประกันตัวลูกชาย ก็ นะครับได้ข่าวว่า จะเดินทางไปที่ศาลนะครับแล้วก็จะหอบเงินล้าน ไปประกันตัวลูกชายด้วยนะครับก็ แต่ในระหว่างที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย ผมเห็นว่าเหมือนกับว่าล่าสุดศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว เพนกวินแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าในเมื่อหอบเงินล้านไปที่ศาลแล้วศาลยังไม่ให้ประกัน ไม่รู้จะต้องทำยังไงต่อแล้วใช่ไหมครับ คุณแม่ของเพนกวินนะครับ ส่วนเรื่องของควันหลงแล้วกันควันหลงของม็อบ ยี่สิบแปด กุมภาที่ผ่านมา ล่าสุดครับวันนี้ ในระหว่างที่คุณหมอทวีสินใช่ไหมอันนี้เป็นหน้าที่ของหมอทวีสินป่ะ นะครับ ก็ ท่านได้แจ้งว่ามี เจ้าหน้าที่ตำรวจรายหนึ่งนะครับ ซึ่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านนั้นเนี่ยมีหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการไปควบคุมฝูงชน นะครับไปดูแลความเรียบร้อยของม็อบ ยี่สิบแปด กุมภาที่หน้า พลรหนึ่งนะครับ หน้ากองทหารอ่าหน้า กองพลราบที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง ใครที่ไปม็อบวันที่ ยี่สิบแปด ที่ไปที่ หน้าพลรหนึ่งก็ สังเกตอาการดีๆนะครับ ด้วยความเป็นห่วง อืม ส่วนเรื่อง แก้รัฐธรรมนูญ ก็ เห็นว่าเหมือน อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปล่อยนะครับ ล่าสุดมีข่าวมีกระแสออกมาว่า สวนะครับ ซึ่งก็น่าจะผมเชื่อว่าน่าจะมีการกระแนะกระแหนกันเกิดขึ้นหรือว่า สว สายของพลเอกประยุทธ์ สวที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ อาจจะมีการคว่ำนะครับ โหวตคว่ำร่าง แก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระสาม ซึ่งตอนนี้รัฐธรรมนูญการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่ในชั้นของกรรมาธิการอยู่นะครับ ก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันว่าเมื่อเข้ามาในสภาปุ๊บ สว ซึ่งถูกกระแนะกระแหนว่าเป็นสวสายพลเอกประยุทธ์เนี่ย จะคว่ำจะโหวตคว่ำจริงอย่างที่มีข่าวออกมาหรือเปล่านะครับ ก็ต้องรอติดตามกัน อ่ะ ส่วนเรื่องปรับครม.ก็ เหมือนว่า วันนี้จะมีข่าวล่ามาไวนะครับว่า ตามทีเนี่ยเดิมทีเนี่ยมีคนมองว่าเอ๊ะ ถ้ามีการปรับครม.จริงๆเนี่ยจะปรับเล็กหรือปรับใหญ่ แต่ท่านนายกพูดเองว่า ปรับครม.รอบนี้ก็คงจะเป็นการปรับเล็กปรับเพื่อ เอามาแทน การขาดหายไปของ สามแกนนำกปปส.นะครับทั้งคุณพุทธิพงศ์คุณ ณัฐพลแล้วก็คุณถาวร เดิมทีเนี่ยมันมีชื่อของสามชอก็คือสามรัฐมนตรีช่วย ทั้ง สันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง นฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีช่วย แรงงานแล้วก็ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับ รัฐมนตรีช่วยเกษตรใช่ไหม เกษตรและสหกรณ์นะครับ ก็ แต่เหมือนวันนี้เนี่ยชื่อที่เด้งขึ้นมานะครับ ในซีกของซึ่งคนมองว่าอาจจะเป็นซีกของพลังประชารัฐหรือเปล่า ชื่อหนึ่งเลยที่โผล่ขึ้นมาก็คือ ชัยวัฒน์ธรรมาคนุสรณ์ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นสุภาพสตรีซึ่ง ผม ไม่แน่ใจซึ่งผมจำไม่ได้ว่าเธอชื่ออะไรนะครับแต่ว่ามันมีข่าวเด้งออกมาว่า ถ้ามีปรับครม.จริงๆสองคนนี้น่าจะได้น่าจะได้แทน สามชอนะครับ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่า สรุปสุดท้ายแล้ว จริงอย่างที่หลายคนพูดกันหรือเปล่านะครับว่า เอ๊ะ หรือจะเป็นชัยวุฒิธรรมาคนุสรณ์กับสุภาพสตรีอีกท่านหนึ่งนะครับ ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่สามชอแล้วนะครับก็ รอดูกันต่อไป แต่ว่าที่ เป็นข่าวเลยก็คือตอนนี้ก็คือคุณอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ในซีกของ เอ่อ พลังประชารัฐหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า คุณอิทธิพลคุณปลื้มนี่ยังอยู่ในพลังประชาเอ่อ มาใช้พลังประชารัฐแล้วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่ายังใช้พลังชลอยู่หรือเปล่านะ น่าจะอยู่น่าคือเป็นซีกของ ซีกตะวันออกอะซีกพวกตระกูลคุณปลื้มอะไรทั้งหลายเนี่ย นะครับต้องต้องรอดูกันต่อไปว่า สรุปสุดท้ายแล้วถ้ามีการปรับครม.ขึ้นมาจริงๆเนี่ย ผมว่าหลักๆก็น่าจะอยู่แค่ในสามเก้าอี้นี้แหละก็คือ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ศึกษาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดี และก็รัฐมนตรีช่วยคมนาคม จะมีการปรับ จะมีการเอาคนมาเติมหรือจะมีการปรับโยกจากคนนี้ที่เคยนั่งเก้าอี้นี้ไปนั่งอีกเก้าอี้หนึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ อ่ะโอเคช่วงท้ายนะครับหากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์และกด Subscribe ให้ YouTube Channel ช่อง บ่นไปเรื่อยๆเรื่องของตูด้วยนะครับ ก็จะมาบ่นกันแบบนี้แหละทุกวัน จันทร์นะครับทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็ เดี๋ยวอาจจะมีมาบ่นบ้างแต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่นเยอะเหมือนกับ วันธรรมดาทั่วๆไปนะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด Subscribe ให้ผมด้วย ขอบคุณทุกท่านครับแล้วเจอกันใหม่วันจันทร์ครับ สวัสดีครับ